ปวดเกร็งท้องน้อยควรทำอย่างไรดี วันนี้เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ดรวริศราดาวันนะคะ หมอปอสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของอาการปวดเกร็งท้องน้อยนะคะ ซึ่งมักจะพบได้นะคะ ทั้งท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรีนะคะ แต่วันนี้เน้นมาที่ท่านสุภาพสตรีนิดนึง เพราะว่าพบบ่อยกว่านะคะ แล้วก็มีภาวะของรอยโรคเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่านั่นเองนะคะอาการของปวดเกร็งท้องน้อยนะคะ ก็จะเป็นช่วงล่างนะคะของ ร่างกายของเรานะคะ คือบริเวณนี้นะคะ ในช่องเชิงกรานนั่นเองนะคะ แล้วก็มักจะมีปัญหากันแบบค่อนข้างเรื้อรัง แล้วก็พบได้บ่อยทำให้ หงุดหงิดนะคะ ผู้ที่เป็นแล้วก็มีศักยภาพในการทำงาน แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันลดลงนะคะ เราก็มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อจะส่งเสริมให้ทุกท่านทำความเข้าใจอย่างถูกต้องปวดท้องน้อยเนี่ยเป็นอาการของผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่นะคะ และมักมีอาการคล้ายกับการปวดประจำเดือน แต่ไม่นานก็หาย ปวดท้องประจำเดือนมาก แล้วก็เป็นมากขึ้นเรื่อยๆ ปวดบ่อยแบบไม่ทราบสาเหตุ นั่นคือสัญญาณเตือนว่าเป็นโรคทางนรีเวชได้นะคะ อาการปวดท้องน้อยในผู้หญิงเป็นอาการปวดตั้งแต่บริเวณใต้สะดือลงไปจนถึงหัวหน่าว มีทั้งการปวดแบบเฉียบพลัน ปวดแบบเรื้อรัง สัมพันธ์กับการมาประจำเดือนได้แต่ปวดท้องอย่างไรก็ควรพบสูตินรีแพทย์นะคะ เพื่อหาอาอาการของโรคอื่นๆเพิ่มเติม หรือวินิจฉัยสาเหตุได้อย่างถูกต้องนะคะ เขาบอกว่าอาการปวดท้องน้อยสัมพันธ์กับประจำเดือนจริงเหรอนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของประจำเดือนที่มาด้วยนะคะ อาจบางครั้งอาจจะมีความสัมพันธ์กับการมีเพศสัมพันธ์ได้ก็ทำให้ปวดท้องน้อย ลักษณะการเจ็บท้องน้อยที่ลึกๆขณะหรือหลังมีเพศสัมพันธ์จะทำให้แพทย์เนี่ยคิดถึงภาวะเยื่อบุนะคะ เยื่อบุในมดลูกเนี่ยหรือเยื่อบุประจำเดือนเนี่ยอยู่ผิดที่ หรือภาวะผังผืดในช่องท้องนะคะ ก็สัมพันธ์เช่นกันนะคะ บางครั้งการยืนหรือนอนก็มีส่วนทำให้ผู้ป่วยเนี่ยปวดท้องน้อยนะคะ โดยเฉพาะขณะยืนหรือนอนพักนะคะ ถ้าอาการดีขึ้นก็อาจจะมีภาวะเส้นเลือดโป่งพองในช่องเชิงกรานได้นั่นเองนะคะ ลักษณะและตำแหน่งของการปวดเป็นสิ่งสำคัญ อาจจะปวดตื้นๆหรือปวดลึกๆ มีจุดที่กดเจ็บหรือไม่นะคะ ช่วงนอนหงายคุณหมอจะตรวจเช็คดู ลักษณะ การปวดเป็นแบบบีบหรือปวดแล้ว ตัวเองจะต้องดิ้น หรือปวดแบบมวนๆท้องนะคะ หรือเจ็บเหมือนมีเข็มตำหรือปวดจนเป็นลมนะคะ ลักษณะต่างๆนี้เป็นสาเหตุนะคะ ที่จะต้องค้นคว้าแล้วก็ต้องดูแลอย่างถูกต้องนะคะ ดังนั้นการให้ข้อมูลแพทย์จึงเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ ประวัติอื่นๆ เช่นมีเคยมีประวัติการผ่าตัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่าตัดคลอดบุตร ทำหมันหรือผ่าตัดไส้ติ่ง ประวัติการตั้งครรภ์หรือมีบุตรยาก ภาวะแท้งบุตรหรือตั้งครรภ์นอกมดลูกนะคะ ถ้ามีประวัติเหล่านี้ต้องแจ้งคุณหมอทุกครั้งนะคะ เพื่อจะได้วินิจฉัยถูกต้อง การปวดท้องน้อยของสตรีนะคะ แบ่งเป็นสามกลุ่มใหญ่ มีปวดท้องน้อยเฉียบพลัน ปวดท้องน้อยแบบเป็นซ้ำ ปวดท้องน้อยเรื้อรังนะคะ ซึ่งสาเหตุเนี่ยของอาการปวดอาจจะมีได้ทั้งโรคที่เกี่ยวกับลำไส้ทางเดินอาหารระบบทางเดินปัสสาวะ มีอาการของกล้ามเนื้อก็ได้นะคะ หรือเช่นเนื้องอกมีมดลูก เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดปกตินะคะ หรือผิดที่มีถุงน้ำมีซีสต์มีรังในรังไข่นะคะ นอกนั้นก็อาจจะเป็นประวัติครอบครัว เช่นเคยมีนิ่ว มีเนื้องอก หรือมะเร็งลำไส้นะคะ ประวัติการถ่ายอุจจาระ ประวัติการถ่ายปัสสาวะ ประวัติการติดเชื้อในอุ้งเชิงกราน ประวัติการมีบุตรยาก ประวัติการคุมกำเนิด ประวัติเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอดนะคะ เหล่านี้ก็เป็นสาเหตุนะคะ ที่เราจะต้องดูแลแล้วก็สืบหากันต่อไปนะคะ โดยจะแบ่งอาการของอาการเจ็บป่วยนะคะ ที่กล่าวไปเมื่อกี้นะคะ กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยปวดท้องน้อยเฉียบพลันเนี่ยมักเกิดจากการขาดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะในช่องท้องที่เป็นสาเหตุนะคะทำให้เกิดความเสียหาย มักมีอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วย หรือบางครั้งก็เป็นลมไปเลยนะคะ ซึ่งสาเหตุของกลุ่มนี้นะคะ พบบ่อยก็คือมีอาการป่วยก็คือเป็นมดลูกอักเสบเฉียบพลัน ถุงน้ำในรังไข่แตกรั่วหรือบิดหรือขั้วเนี่ยบิดไปนะคะ ภาวะไข่ตกในช่วงกลางรอบเดือนนะคะ หรือนิ่วในท่อไตปัสสาวะอักเสบนะคะ กระเพาะปัสสาวะอักเสบ การตั้งครรภ์นอกมดลูกเป็นต้นนะคะ อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งที่มีอาการปวดท้องน้อยเฉียบพลัน กลุ่มที่สองปวดท้องน้อยเป็นซ้ำนะคะ เช่นปวดท้องน้อยเนื่องจากไข่ตก ช่วงก่อนไข่ตกเนี่ยจะมีการหลั่งสารโพสตาแกนดินออกมานะคะ ถ้าจากถุงถุงที่อยู่ในไข่เนี่ยรั่วออกมาผู้ป่วยก็จะมีอาการปวดสั้นๆประมาณ หนึ่งถึงสอง วันในช่วงกลางรอบเดือน ถ้ารับประทานยาแก้ปวดก็จะดีขึ้น แต่ในกรณีที่ทานยาแก้ปวดแล้วไม่ทุเลาหรือมีภาวะอื่นร่วมด้วย เช่นเป็นลมเหนื่อยง่ายนะคะ ต้องไปรีบไปพบแพทย์เพื่อหาวินิจฉัยหาสาเหตุต่อไปนะคะ อย่างถูกต้องเนาะ เพื่อให้การรักษาที่ดีต่อไปนะคะ ปวดประจำเดือนแบบปฐมภูมิเนี่ย อาการปวดประจำเดือนมักเกิดในช่วงก่อนมาประจำเดือน และอาจปวดต่อเนื่องกันได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ หรือ สาม วัน อาการปวดมักจะทุเลาได้โดยการใช้ยากลุ่มยับยั้งการสร้างพรอสตาแกลนดิน หรือการใช้ยาคุมกำเนิด ผู้ป่วยกลุ่มนี้นะคะ จะมีอาการดีขึ้นหลังจากมีบุตรนะคะ ก็คือปวดท้องน้อยนะคะ กลุ่มที่สามเนี่ยเป็นปวดท้องน้อยเรื้อรังนะคะ เป็นภาวะที่พบได้บ่อยนะคะ และเป็นปัญหามากในการวินิจฉัยและให้การรักษาที่ถูกต้อง แล้วก็ส่วนใหญ่ผู้ป่วยมักมีประวัติรักษามาจากกับแพทย์หลายๆคนแล้วแต่ยังหาสาเหตุหาการวินิจฉัยต้นเหตุยังไม่ไม่เจอนะคะ หรือค่อนข้างยากนั่นเองภาวะปวดท้องน้อยเรื้อรังเนี่ยลักษณะอาการปวดท้องน้อยเนี่ยมักปวดตลอดนะคะ หรือปวดเป็นช่วงๆไม่สม่ำเสมอก็แล้วแต่นะคะ ไม่สามารถบอกล่วงหน้าได้ซะด้วยนะคะ อาการปวดท้องน้อยมักเป็นต่อเนื่องกัน สามถึงหก เดือน ภาวะปวดท้องน้อยเรื้อรังเป็นสาเหตุให้ผู้ป่วยต้องตัดมดลูกทิ้งถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สาเหตุของการปวดท้องน้อยเรื้อรังอาจจะเยื่อบุประจำเดือนอยู่ผิดที่นะคะ มีการเกิดช็อกโกแลตซีสต์เกิดขึ้น มีผังผืดในช่องท้อง โดยเฉพาะผังผืดที่ยึดระหว่างลำไส้ใหญ่ส่วนปลายกับผนังช่องท้องนะคะ เป็นสาเหตุถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในผู้ป่วยที่มาพบแพทย์ด้วยเรื่องปวดท้องน้อยเรื้อรังนะคะ มดลูก และปีกมดลูกเนี่ยมีการอักเสบเรื้อรัง เส้นเลือดโป่งพองในอุ้งเชิงกรานนะคะ เนื้องอกมดลูกว่าจะเป็นกลุ่ม myoma uteri หรือ endo endo นะคะ adenomyoma นะคะ หรือ adenomyosis นะคะ เป็นได้หมดนะคะ เนื้องอกและถุงน้ำรังไข่นะคะ แล้วก็มีเนื้องอกและลำไส้เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ แล้วก็มีลำไส้แปรปรวนนะคะ กลุ่มนี้ก็เป็นสาเหตุของอาการปวดท้องน้อยเรื้อรังได้ทั้งหมดนะคะ คราวนี้เราก็มาสู่เรื่องการวินิจฉัย ก่อนอื่นนะคะ จะต้องแยกออกจากภาวะการตั้งครรภ์ก่อนนะคะ ถ้าเจอว่าตั้งครรภ์นะคะ ก็เราก็รู้ละนะคะ ว่าอาจจะมีอาการปวดท้องน้อยได้นะคะ ก็ต้องตรวจเรื่องการตั้งครรภ์เป็นอันดับแรก แล้วก็ค่อยมาวินิจฉัยหาสาเหตุเรื่องการปวดท้องน้อยอื่นๆ เช่น เราจะต้องซักประวัติตรวจร่างกายอย่างละเอียดนะคะ แล้วก็แยกตำแหน่งที่ปวดท้องว่าอยู่บริเวณใด อยู่ในชั้น ผนังหน้าท้องหรืออยู่ในช่องท้องนะคะ แล้วก็มีการตรวจภายในซึ่งเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ลักษณะตำแหน่งและขนาดของมดลูก แล้วก็มีการทดสอบกดใน ในอุ้งเชิงกรานนะคะ กดหน้าท้องดูถ้ามีจุดกดเจ็บตรงไหนก็ต้องบอกคุณหมอนะคะ การตรวจวินิจฉัยด้วยอัลตราซาวด์หรือเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ ซี ที สแกนหรือ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ ก็ช่วยวินิจฉัยโรคแบบละเอียดขึ้น ในกรณีที่ว่าเป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้เล็กหรือลำไส้ใหญ่ก็ควรตรวจด้วยการสวนลำไส้ใหญ่หรือใช้กล้องส่องนะคะ ลำไส้เล็กก็จำเป็นนะคะ เพื่อจะหาสาเหตุให้เจอนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าหาสาเหตุเจอเราก็จะได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง โรคทางนรีเวชที่พบบ่อยและเกี่ยวข้องกับอาการปวดท้องน้อย เช่นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะคะ endometriosis เป็นสาเหตุที่พบบ่อยในการปวดท้องประจำเดือน โดยเฉพาะคนที่มีบุตรยาก ปวดเรื้อรังมานานกว่า หก เดือน ปวดหน่วงขณะมีเพศสัมพันธ์ มีคลื่นไส้อาเจียนท้องอืดระหว่างมีประจำเดือน กลุ่มเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ รวมถึงพวกช็อกโกแลตซีสต์อีกด้วยนะคะ หรือเนื้องอกในมดลูกนะคะ myoma uteri อาการปวดมักเกิดจากก้อนเนื้องอกเนี่ยใหญ่จนไปกดเบียดอวัยวะข้างเคียง มีการบิดของขั้วของเนื้องอกทำให้เกิดอาการปวดที่รุนแรงขึ้น ปวดท้องขณะมาประจำเดือนหรือเริ่มมีเนื้อตายภายในเนื้องอกนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยมักจะปวดแบบรุนแรง นะคะ แล้วก็ต้องรีบหาสาเหตุให้เจอนะคะ มีเนื้องอกหรือมีถุงน้ำในรังไข่ แล้วก็เกิดการบิดขั้วหรือแตกรั่วของถุงน้ำทำให้มีอาการปวดท้องแบบเฉียบพลันและอาจมีเลือดออกในช่องท้อง หรือมีการติดเชื้อได้ หากพบถุงน้ำมีขนาดใหญ่มากก็ทำให้เกิดอาการแน่นท้องจุกเสียดอาหาร เวลาเราทานอาหารไปก็อิ่มง่ายนะคะ กลุ่มนี้ก็สังเกตอาการได้ง่ายขึ้น การตรวจและการวินิจฉัยก็คือการซักประวัติและการตรวจร่างกาย การตรวจภายใน การตรวจด้วยอัลตราซาวด์การส่องกล้องเพื่อดูพยาธิสภาพบริเวณอุ้งเชิงกรานนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นมากๆนะคะ นี่คือการตรวจและการวินิจฉัยนะคะ ต่อมาคือการรักษาค่ะ การรักษาก็คือการให้ยาแก้ปวด การรักษาด้วยฮอร์โมน เช่นฮอร์โมนที่คุมกำเนิด ฮอร์โมนโปรเจสตินนะคะ เป็นต้น การผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้องและ การผ่าตัดแบบสองกล้อง คราวนี้หมอจะมีตารางเปรียบเทียบให้ดูระหว่างการผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้องกับผ่าตัดแบบสองกล้องนะคะ ข้อดีถ้าผ่าตัดเปิดหน้าท้องเนี่ยเราก็จะใช้กับกรณีเนื้องอกที่มีขนาดใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีการลุกลามของอวัยวะข้างเคียง ส่วนผ่าตัดสองกล้องเนี่ยใช้ได้ดีกับเนื้อเยื่อเอ่อเยื่อบุโพรงมดลูกที่เจริญผิดที่สามารถสามารถเห็นร่องรอยเนี่ยชัดเจนนะคะ ก็คือสองกล้องนี้เห็นเลยนะคะ แล้วก็แผลเนี่ยค่อนข้างเล็กฟื้นตัวเร็วระยะเวลาการนอนโรงพยาบาลก็สั้นนะคะ พักฟื้นก็สั้นนะคะ เสียเลือดน้อย แล้วก็ปวดหลังผ่าตัดเนี่ยน้อยนะคะ ต่อมาก็คือข้อเสียของเอ่อการผ่าตัดเปิดหน้าท้องก็คือเสียเลือดมากกว่าปกติ แล้วก็เกิดพังผืดในการผ่าตัดมากขึ้น ส่วนข้อเสียของการส่องกล้องคือบางกรณีก็ใช้ไม่ได้นะคะ และมีโอกาสที่กระจายเชื้อในช่องท้องได้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ข้อเสียอีกข้อหนึ่งของการส่องกล้องก็คือไม่สามารถทำได้ในกรณีที่มีภาวะช็อกหรือเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะ ก็ต้องเอ่อใช้การเปิดผ่าตัดหน้าท้องเปิดขนาดใหญ่ไปก่อนนะคะ เพื่อแก้ปัญหาจุดนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราก็มาดูท่าบริหารนะคะ น่ารักน่ารักท่าบริหารแก้ปวดท้องน้อยนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ ธนูทะลุเมนนะคะ เป็นท่าธนูก็คือนอนคว่ำ งอเข่ามือรวบข้อเท้าไว้แล้วก็เกร็งหน้าท้องนะคะ หายใจเข้าค้างไว้ สิบห้า วินาที โยกโยกไปหน้าโยกไปหลังได้หมดเลยนะคะ ทำท่าเหมือนธนู ท่าที่สองนะคะก็คือผีเสื้อเริงระบำ ท่าผีเสื้อนะคะ นั่งแล้วประกบฝ่าเท้าเข้าด้วยกัน เอามือจับเท้านะคะ แล้วก็ แขนเนี่ยเหยียดตรงขยับเข่าขึ้นลงเหมือนกระพือปีกนะคะ ประมาณ ยี่สิบ รอบนะคะ มือกดเข่าติดพื้นเพื่อให้ข้อสะโพกเนี่ยเหยียดตึงนะคะ ก็ช่วยบรรเทาอาการปวดเกร็งท้องน้อยได้นะคะ ท่าที่สามนะคะ ก็จะเป็นท่าดวงดารานะคะ ฝ่ารอบเดือนนะคะ ก็คือท่าดาวนั่นเอง นั่งหลังตรงนะคะ ประกบฝ่าเท้าเข้าด้วยกันมือจับเท้าแล้วก็แขนเหยียดตรงก้มให้หน้าผากเนี่ยแตะที่มือให้ได้นะคะ ค้างไว้ประมาณสิบวินาทีนะคะ ก็คือเป็นการก้มลงนะคะ ท่าที่สี่นะคะ อันนี้คือท่าที่สาม ท่าที่สี่คือคำนับประจำเดือนนะคะ ก็คือท่าก้มตัวแยกขาความกว้างเท่าช่วงไหล่ ก้มตัวมือจับปลายนิ้วหัวแม่มือของแม่อ่าของเท้านะคะ แล้วก็ให้ขาตึงนะคะ ก้มแล้วก็จับให้ได้ดูนะคะ ท่านี้อาจจะทำยากนิดนึงนะคะ ทำค้างไว้ประมาณสิบวินาที แล้วค่อยเริ่มต้นกลับไปทำใหม่นะคะ ทำซ้ำก็คือสามครั้งนะคะ ต่อรอบหนึ่งนะคะ ท่านี้นะคะ ถ้าทำไม่ไหวก็เอาเท่าที่ก้มได้ให้มากที่สุดนะคะ เพื่อจะช่วยศักยภาพของการยืดนะคะ ช่วง ใต้เอวลงไปนะคะ ต่อไปเป็นท่าที่ห้าเด็กเด็ดเด็ดนะคะ ก็คือท่าเด็กนะคะ เรียกง่ายๆคือท่าเด็กนั่งลงกับพื้นนะคะ ขาสลับข้างกัน ยกมือขวาเอื้อมไปจับมือซ้ายที่ด้านหลังนะคะ ก็คือเอามือไปจับด้านหลังกันนั่นเองนะคะ ทั้งข้อมือขวามือซ้ายนะคะ โดยเหยียดแขนให้เหนือหัวนะคะ ทำค้างไว้ประมาณสามสิบวินาทีสลับด้านทำนะคะ ก็คือตัวหนึ่งจะต้องเป็นแขนด้านบนนะคะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวหนึ่งก็แขนด้านล่างทำอย่างนี้นะคะ ทำให้ได้นะคะ ควรทำสามครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ก่อนเป็นประจำเดือนเนี่ย ก็ไม่ควรทำนะคะ ช่วงช่วงเป็นประจำเดือนไม่ควรทำก็คือช่วงที่ทำได้คือก่อนเป็นประจำเดือนนะคะทำสัก สามครั้งต่อสัปดาห์จะดีมากนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของท่าบริหารนะคะ คราวนี้มาดูเรื่องสมุนไพรค่ะ สมุนไพรแก้ปวดประจำเดือนลดอาการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อมดลูกนะคะ แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการปวดได้ก็จะมีขิงนะคะ ใช้เหง้าของขิงเนี่ยมาต้มกินในขิงเนี่ยมีสารที่มีรสเผ็ดช่วยลดการบีบตัวของกล้ามเนื้อเรียบได้ตะไคร้นะคะ ใช้ต้นและเหง้าสดหนึ่งกำมือผึ่งให้แห้งแล้วชงดื่มตะไคร้นอกจากจะแก้อาการแน่นในท้องแล้วยังช่วยขับลมนะคะ ทั้งยังมีฤทธิ์ขับปัสสาวะช่วยลดบวมด้วยนะคะ บัวบกใช้ทั้งรากทั้งต้นและใบคั้นเอาแต่น้ำดื่มนะคะ หอมใหญ่ถ้า กินได้ทั้งสดนะคะ ทั้งเช้าทั้งเย็นอาจจะคั้นเอาแต่น้ำผสมน้ำผลไม้จะดื่มง่ายกว่านะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ ใช้ประทัง อาการนะคะ คอยนะคะ ใช้ใบแห้งมาคั่วหรือชงดื่มต่างน้ำในวันที่มีประจำเดือนนะคะ ตะกบบ้านนะคะลูกตะกบนี่เป็นสมุนไพรพื้นบ้านของภาคอีสานนะคะ ก็คือเป็นเหมือนผลไม้นะคะ แต่เขาบอกว่าให้นำดอกมาทำเป็นชาดื่มเพื่อลดอาการปวดเกร็งในช่องท้องหรือลดอาการปวดศีรษะได้นะคะ ถ้านำไปตากแห้งก็ เอาเก็บไว้ได้นานแล้วค่อยมาชงดื่มนะคะอันนี้ก็เป็นสมุนไพรแก้ปวดนะคะ ประจำเดือนนะคะ ก็แนะนำเรื่องอาหารเป็นยาไป แนะนำเรื่องท่าการบริหารไป แนะนำเรื่องสาเหตุของอาการปวดเกร็งท้องน้อยไปนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ เพราะว่าบางทีก็ อาจจะมีความ error ของข้อมูลได้อยู่นะคะ แต่เราก็พยายามทำให้เป็นปัจจุบันมากที่สุดนะคะ เป็นวิธีการรักษาที่ดี แล้วก็มีการเปรียบเทียบนะคะ เพื่อให้เราได้ตัดสินใจในการรักษานะคะ แล้วก็ฝากติดตามหมอปอนะคะที่ Facebook ดรวริศราดาวัน YouTube Hug Health and Herb นะคะ ไลน์ แอดนะคะ ที่สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้เพื่อเข้าสู่กลุ่มสมุนไพรนะคะ อของบ้าน ของอจังหวัดคีรีวงศ์ วัดคีรีวงศ์นะคะอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะคะ เป็นสมุนไพรหมอพื้นบ้านนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องสมุนไพรดีๆนะคะ เพื่อส่งเสริมศักยภาพของการดูแลตนเองอย่างยั่งยืนนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีกดไลค์นะคะ ถ้าคิดว่าใช่ฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้เรียนรู้สิ่งดีๆ แล้วก็เป็นสะพานบุญร่วมกันสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอข่าวคำว่าสวัสดีค่ะ